ค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านเลยนะคะ มาดูพลังงานชาวราศีมังกร อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกร ไพ่อยากจะบอกอะไร ในช่วงนี้นะคะ ข่าวดีข่าวเซอร์ไพรส์ การเปลี่ยนแปลง สิ่งที่คาดไม่ถึง สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกร Justice หมายเลข 8 Infinity ความยุติธรรมของความสำเร็จชัยชนะ คุณมาถูกทางแล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจในตัวเองมาก ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งที่ใช่สิ่งถูกต้อง คือหนทางของคุณ นั่นคือ justice จริงๆ คุณคือผู้นำ คุณคือความสำเร็จ คุณคือแสงสว่างของตัวเอง ชาวราศีมังกร ราชาเหรียญ successful คือ สัญญาณพลังงานในตัวตนของคุณกำลังเปล่งประกายออร่ามากๆนะคะ คุณกำลังมุ่งมั่นก้าวเข้าสู่ความเป็นผู้นำ ความสำเร็จ แล้วก็ชัยชนะจริงๆ ความเรียบง่าย ความสงบ ความสำเร็จ ความสุขภายในใจของคุณ Awakening คุณตื่นรู้ คุณมีพลังงานตื่นรู้ คุณกำลัง connect กับตัวตนของคุณที่สูงกว่า คุณกำลังได้เห็นปรากฏการณ์ความจริงและพลังงานภายในของคุณ ให้คุณก้าวเข้าสู่ความสำเร็จและก็ความมหัศจรรย์ พลังใจของคุณ สิ่งที่คุณกำลังเจอ เป็นสิ่งที่มากกว่า เป็นสิ่งที่คุณไม่เคยเห็น เป็นสิ่งที่คุณไม่เคยได้สัมผัส เป็นสิ่งที่ คุณรอคอยมานานมากๆ กับสิ่งที่ เหนื่อยล้านะคะ เพราะว่านี่คือ success ค่ะ ชาวราศีมังกรต้องบอกว่า พลังงานคุณโดดเด่นมากๆเลย ในตอนนี้เวลานี้นะคะ มาดูพลังงานของ ไพ่สำหรับนี้ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกร ในช่วงนี้ไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีมังกร เซอร์ไพรส์การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น ราชาถ้วย คุณกำลังมีอิสรภาพ ทางอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองสูงมาก คุณกำลังประสบความสำเร็จ และเชื่อว่าตอนนี้คุณมีความสุขมาก คุณกลับมาเป็นตัวของตัวเอง คุณกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ดูใจดูพลังดูพลังงานความรู้สึกของตัวเอง คุณกำลังได้รับการเปลี่ยนแปลงในทางอารมณ์ของตัวเอง เข้าสู่การตระหนักถึงการตัดสินใจและเลือกด้วยหัวใจของคุณ คุณกำลังมีตัวเลือกเข้ามาในชีวิต คุณกำลังใช้เวลาที่คุณจะได้ มองหาหรือเลือกและตัดสินใจในทิศทางในสิ่งที่เป็นความสุข ในสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่ใช่ของชีวิต สิ่งใดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองกลับมานะคะ เพราะนั่นคือบางอย่างกำลังดึงคุณไปสู่ toxic สู่อะไรที่ไม่ดี กลับมาเป็นตัวของตัวเอง ว้าว สี่ไม้เท้า กลับมาเลือกกลับมาอยู่ในห้วงช่วงเวลาแห่งธรรมให้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังมีสิ่งที่พิเศษในตัวเอง แน่นอนค่ะ นี่คือสัญญาณของข่าวดีมาก ข่าวดีจากการที่คุณอาจจะรู้สึกว่า มันถึงเวลาหรือยังนะคะ หรือว่าคุณพร้อมแล้วจริงๆนะ เชื่อว่าคุณพร้อมแล้ว คุณพร้อมแล้วที่จะได้รับข่าวดี คุณพร้อมแล้วที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงในทิศทางของชีวิตที่จะนำพาคุณไปสู่ความสุขของชีวิต การแต่งงาน ครอบครัว คุณกำลังใช้เวลาเรียนรู้กับความสัมพันธ์ คุณกำลังใช้เวลาเรียนรู้กับตัวเองเพื่อคุณค่าของรักแท้ หรือว่าคำว่าครอบครัวจริงๆนะคะ หรือคุณกำลังที่จะได้ขยับขยายและเติบโตสู่ในทิศทางของรากฐานของความสำเร็จในด้านของการเงิน อัศวินเหรียญคือความจริงที่กำลังจะปรากฏเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คือทรัพย์สิน คือการงาน คือความการเงินที่มั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ที่รุ่งเรืองกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เหมือนช้าๆได้พร้าเล่มงาม ทุกอย่างกำลังพิสูจน์ หนทางความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น เชื่อว่าคุณกำลังรอคอยในการตัดสินใจของตัวเองเหมือนกันนะคะ ว่าคุณจะเป็นไปในทิศทางไหนในชีวิตของตัวเอง และเชื่อว่าคุณกำลังรับรู้พลังงานทราย สัญญาณที่ออกมาจากความสุขของคุณที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ อยู่ที่คุณตัดสินใจ 7 ดาบ แม้ว่า อาจจะแบบว่ามีกลยุทธ์นิดหน่อยนะคะ ในทางชีวิตของเรา เราอาจจะรู้สึกว่าโอ้วันนี้ไม่อยากออกกำลังกายเลย มีกลยุทธ์หลอกล่อตัวเองนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าฮึบพลังของตัวเราเองขึ้นมานะคะ ว่าจะทำยังไงให้เราแบบมีภูมิต้านทานในการออกกำลังกายในทุกๆวันอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งทุกอย่างคุณกำลังรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไร แล้วคุณรู้ว่าคุณไม่ต้องการทำอะไร เหมือนสิ่งที่ตามหามันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะเหน็ดเหนื่อย เราอาจจะ ต้องค้นหาเวลานั้น เราอาจจะต้องแบบ เหมือนกลับมา อยู่โหมดที่แบบ ค้นหาตัวเองในรูปแบบหนึ่ง เหมือนกับว่าปิดตัวเองลงเพื่อที่จะทำโปรเจกต์นี้ให้สำเร็จ เพื่อทำตามเป้าหมายให้สำเร็จนะ ไปต่อให้ได้ ลุยให้ได้ คือพลังให้ได้ ยิ่งเราอยู่กับตัวเองมากเท่าไหร่ แต่อยู่กับตัวเองแบบมีความสุขนะคะ ไม่ได้อยู่กับตัวเองแบบมี toxic นะ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราเวลาที่เราอยู่กับตัวเองแบบมีความสุข เราจะลื่นไหล ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลง โปรเจกต์งานที่ออกมา หรือว่า รู้สึกว่ามีคุณค่ากับตัวเองมากขึ้น มองรอบๆตัวมีคุณค่ามากขึ้น เพราะว่าคุณกำลังเสาะแสวงหาสิ่งที่มันมากกว่า อะไรบางอย่างที่คุณรอ สิ่งที่มากกว่าในอดีตที่ผ่านมา หรือสิ่งที่สงบกว่า มีความสุขกว่านั่นเอง เพื่อเติบโตในทิศทางที่คุณต้องการ ราชินีดาบ เชื่อว่าคุณคาดการณ์ในอนาคตออกมาอย่างชัดเจนอยู่แล้ว ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่บางสิ่งบางอย่างสถานการณ์บางอย่างอาจจะทำให้เรารู้สึกว่า มันจะใช่ไหม มันจะได้หรือเปล่า มันจะลังเล รู้สึกลังเลบ้างอะไรบ้าง แต่คุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจในสิ่งที่คุณมีเป้าหมาย มั่นใจในสิ่งที่คุณเห็นผลลัพธ์ที่จะออกมา คุณเห็นสิ่งนั้นอยู่แล้ว ว่าจะออกมายังไง คุณรู้อยู่แล้ว สองไม้เท้า แล้วก็ The Hierophant คุณรู้อยู่แล้วจริงๆ เพราะว่า ในสิ่งที่คุณมีเป้าหมาย ในสิ่งที่คุณโฟกัส คุณคาดการณ์ในสิ่งที่กำลังจะมาถึง ในรูปแบบของความสามารถ รูปแบบของการเติบโตขยับขยาย ในธุรกิจการงานหรือว่าอนาคตที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณรู้ว่าอะไรรอคุณอยู่นะคะ สิ่งที่มีคุณค่าพิเศษที่สุดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความสำเร็จในทิศทางของงาน ตำแหน่งการงาน การเดินทางไกล การเดินทางก้าวเข้าสู่สิ่งที่เป็น เรียกว่าอะไรนะ อะไรวิไลสักอย่างหนึ่งค่ะทุกคน เหมือนมันนึกคำพูดไม่ออกนะคะ เหมือนกับว่าคุณจะได้เดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่ง ที่มันสวยสีวิไลอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าคุณจะได้ทำอะไรบางอย่างที่เป็นความฝันของคุณ ได้ไปเห็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจ ได้พบเจอสิ่งที่แตกต่างสวยงาม และเป็นอนาคตที่ดีกว่าในชีวิตคุณกำลังตัดสินใจในสิ่งนั้น คุณรู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร เพราะคุณรู้อยู่แล้วอะค่ะ นี่คือความสำเร็จของการเดินทาง ความสำเร็จของอนาคตสู่การแต่งงาน สู่การเดินทางไกลในธุรกิจที่จะเติบโตในวันข้างหน้า เรียกว่าเติบโตได้ทางต่างประเทศด้วยนะคะ ได้ลงทุนได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้โยกย้ายที่อยู่ถิ่นฐาน หรือว่าได้เดินทาง ไหว้พระขอพร ทำบุญ หรือ ทำในสิ่งที่แบบ เป็นความสุขของคุณ ความเชื่อในทางศาสนานะคะ เหมือนกับว่าได้ทำในสิ่งที่เป็น ถ้าแต่งงานก็ได้แต่งงานที่จะเข้าโบสถ์เข้าประตูวิวาห์แบบขนบธรรมเนียมประเพณีเลยทีเดียว หรือว่าถ้าจะได้เหมือนทุกอย่างคุณวางแผนเป็น step ไปแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้น justice เกิดขึ้นใบแรกคุณรู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วคุณกำลังมั่นใจว่าสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ใช่กำลังนำพาให้คุณก้าวเข้าสู่ความสำเร็จ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน The Moon ความรัก นะคะ รอเวลาของการปรับความเข้าใจ รอเวลาของการคืนดี สามไม้เท้า รอเวลาของการพบเจอ รอเวลาของการออกเดท คนโสดคุณจะได้เจอความรักคนรักที่เป็นคู่บุญบารมีของกันและกัน ได้เจอรักแท้คู่ชีวิต แต่ว่าอาจจะเป็นรักระยะทางไกล หรือว่ารักที่แตกต่างกัน หรือ อะไรที่มีความ ค้างคาในความสัมพันธ์ มีประเด็นอะไรบางอย่าง ก็จะได้กลับมาปรับความเข้าใจคืนดีกันนะคะ เพราะว่านี่คือสัญญาณของสิ่งที่ยากลำบากค่ะ เรนโบว์กำลังจบลง ของชาวราศีมังกรนะคะ ได้หวนคืนกลับสู่อนาคต แล้วก็การเลือกการตัดสินใจสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าของชีวิตที่มันจะเกิดขึ้น โชว์ strength นะคะ โชว์ความแข็งแกร่งของคุณ slowly but surely ช้าแต่ชัวร์นะคะ ชาวราศีมังกร เชื่อว่า คุณยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จแน่นอนเลย spiritual love คุณมี พันธสัญญาในด้านจิตวิญญาณของใครบางคนที่กำลังจะหวนกลับมาหาคุณ พบเจอพบรัก กับใครบางคนนะคะ success นะคะ นี่คือสัญญาณของความสำเร็จสวยงามมากๆเลยกับชาวราศีมังกร Unicorn Success Hope Freedom Healing and Magic Available นะคะ You if just believe if you just believe ค่ะ ขออภัย สวยงามมากๆ แล้วก็ The Moon นะคะ ใส่ใจสัญชาตญาณของคุณในตอนนี้ เวลานี้ และเดินไปอย่างมั่นใจ นี่คือ ซีซั่นแห่งความท้าทาย ที่คุณต้องการจะเป็น และก็ Positive Fortune กำลังรอคุณอยู่ อนาคตที่มีการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีกว่ากำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ วันนี้สวัสดีค่ะ